สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะเสียงดังกันทุกวิดีโอนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะเมื่อคืนนี้แอมไปเที่ยวมานะแล้วแบบมีน้องคนนึงเขาบอกเฮ้ยพี่ใช่พี่ที่แบบทำวิดีโอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูดูคลิปพี่กับทุกคลิปเลยแต่ต้องเบาเสียงทุกคลิปเลยแอมก็เออ น้องพี่ขอโทษจริงๆนะอะไรอย่างงี้เพราะแบบแอมเป็นคนเสียงดังไงอะวันนี้นะแอมจะมาทำนะคะเป็นรองพื้นถูกและดีนะคะเป็น top five นั่นเองนะซึ่งรองพื้นทั้งห้าตัวนะคะจะมีความแตกต่างแต่ละสภาพผิวแตกต่างกันออกไปนะอยู่ในหลักร้อยเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นรองพื้นที่แอมใช้จริงๆนะเราคิดว่าเฮ้ยมันดีนะก็เลยอยากเอามาพูดนั่นเองนะคะอ่ะไม่รอช้านะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะตัวแรกที่แอมจะหยิบยกขึ้นมาพูดนะจะเป็นของ Cover Mark นะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นตัวแรกที่แอมใช้นะคะแล้วก็คือจะบอกว่ามันแอบหนานิดนึงแต่ว่ามันเป็น waterproof นะคือถ้าเป็นคนผิวมันนะคะหรือว่าเป็นแดนเซอร์เป็นนางรำอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เอาอยู่นะเพราะว่าตอนที่แอมเรียนนะคะแอมเคยแบบเป็นนางรำของโรงเรียนนะแล้วก็เคยเป็นแดนเซอร์อะไรอย่างงี้นะแอมก็ใช้ตัวเนี้ยคือไม่ drop นะคะแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยดีนะแอมใช้เบอร์สี่นะคะจะเป็นเบอร์ออกโทนเหลืองนะเป็นลักษณะเนื้อครีมแบบนี้นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะสามร้อยกว่าบาทอะสามร้อยสามสิบหรือยังไงนะคะลักษณะจะเป็นแบบเนี้ยอยู่ติดทนนานทั้งวันนะคะไม่ไหลไม่เยิ้มนะแล้วก็จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Cover Mark เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบเนื้อเขาดีอะแล้วคือใช้แล้วแบบหน้าผ่องอะกันน้ำกันเหงื่อจริงๆอะขนาดแบบเต้นเหงื่อพังๆนะแต่แบบคือเครื่องสำอางไม่เยิ้มอะก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากค่ะแอมก็ก็ราคาไม่แพงแล้วสามร้อยกว่าบาทก็ลองดูดูกันนะจ๊ะอ่ะมาตัวที่สองนะคะที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะซึ่งแอมไม่ค่อยเห็นใครนำมาพูดถึงนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแอมแล้วเนี่ยแอมชอบนะตัวนี้นะคะคือ Physician Formula นั่นเองนะคะสีที่แอมใช้เนี่ยเป็นสี light นะแต่ว่าอาจจะขาวกว่าใบหน้านิดนึงนะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยแอมใช้แบบใช้ทุกวันเลยนะคะเพราะว่าแอมชอบเนื้อของเขาเนื้อของเขาเนี่ยจะบางเบามากๆนะแต่แปลกนะตอนที่แอมใช้แรกๆเนี่ยแอมรู้สึกว่าเนื้อมันบางเนื้อมันเหลวขนาดนี้มันจะคุมมันหรอพอใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบถึงขนาดคุมมันเวอร์อะไรอย่างนี้แต่ก็คุมมันได้ในระดับหนึ่งนะคะก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Physician Formula เนี่ยคือเขาจะดีตรงที่ว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีพวกแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมนะคะเนื่องจากเจ้าของแบรนด์ที่เป็นคนอเมริกาเนี่ยเขาผลิตแบรนด์แบรนด์นี้มาให้ภรรยาเขาใช้เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะขอ drop ให้ดูนิดนึง เนื้อเหลวเลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเหลวเลยนะคะเกลี่ยง่ายนะเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมจะชอบลงไปหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าลงไปครั้งเดียวเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรมากเท่าไหร่นะเหมาะสำหรับวันที่แบบสบายๆออกไปทานข้าวข้างนอกหรือว่าออกไปเจอเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะคุมมันได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคนหน้ามันจัดๆเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะคะแอมบอกก่อนนะสิ่งที่แอมไม่ชอบนะคะของเอ่อ Physician Formula เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะคือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยไม่มีน้ำหอมนะก็เลยแบบกลิ่นมันจะแบบค่อนข้างแบบออกไปทาง จะพูดว่าไงอะคือถ้าคนไปเล่น Physician Formula หรือไปเคาน์เตอร์ Physician นะคะที่วัตสันอะไรอย่างนี้นะคะ ไปดมกลิ่นแล้วอาจจะไม่ชอบเหมือนแอมนะ แอมไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าแอมชอบตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ texture ของเขานะแอมชอบมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะเขาจะมี เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะเราเป็นรองพื้นตัวหนึ่งนะที่แอมชอบนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครนำมาพูดถึงนะแทบไม่เห็นเลยว่าใครนำมาพูดถึงตัวนี้นะแต่แอมชอบนั่นเองนะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าเป็นสิวนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ควรจะลองนะ แต่ถ้าเกิดผิวมันมากๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราแอมรู้สึกว่าแอมชอบอะเออแอมก็เลยอยากนำมาพูดในคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะ ต่อมานะคะที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะ จะเป็นของโบจัวนะ ซึ่งแอมคิดว่าถ้าเพื่อนๆชอบอ่านบล็อก หรือว่าชอบดูวิดีโอของเอ่อฝั่งอเมเอ่อฝั่งยุโรปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเคยเห็นตัวนี้แล้วนะ ซึ่งกูรูหลายๆท่านนะคะนำมาเปรียบเทียบกับชาแนลตัวนี้นะ โดยที่แอมใช้แล้วนะ แอมชอบของโบจัวมากกว่าแปลกปะของชาแนลราคาน่าจะประมาณ สองพัน หรือเท่าไหร่แอมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วซื้อมานานมากๆแอมชอบโบจัวมากกว่านะคะซึ่งโบจัวตัวนี้ที่แอมใช้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสิบสาม นะ บอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่เหมาะกับคนผิวมันนะคะ เนื่องจากเนื้อของเขาเนี่ยไม่ได้คุมมันมากนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ติดทนนานเนี่ย สิบหก ชั่วโมง แต่เอาจริงๆแล้วนะเวลาใช้เนี่ยไม่ถึง สิบหก ชั่วโมงนะคะ ที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวเซรั่มนะคะ หรือว่าตัวบำรุงเนี่ยผสมอยู่นะ จะมีกลิ่นหอมมันอ่อนนะคะแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกไม่ไม่เยอะนะ รู้สึกว่าถ้าคนผิวคล้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีสีให้เลือกเลยนะ เพราะว่าสีเบอร์ ห้าสิบสาม เนี่ยขนาดเบอร์เข้มสุดเนี่ยยังขาวกว่าหน้าแอมนิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าใช้กับรองพื้นตัวอื่นผสมกันอะไรเงี้ยยังพอดีนะ เนื้อนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ smooth ไปกับผิวนะ เนื้อของเขาว่าดีนะ แอมชอบเนื้อมากเลย แล้วก็แม้กระทั่งลงสองรอบสองรอบนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าอะไรนะ เนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้คือ smooth ไปกับผิว ถ้าคนที่หน้าแห้งนะคะ แอมคิดว่าถ้าลองใช้ตัวนี้จะต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าเป็นรองพื้นที่แอมรู้สึกว่าเฮ้ย คือแบบใช้แล้วมันแบบให้ลุคที่แบบสวยอะคือผิวสวยแล้วก็ไม่ได้ดูแบบหน้า matte เวอร์หรืออะไรนะคะ ยังดูแบบอารมณ์แบบเป็นผิวๆนั่นเองนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่เอ่อสี่ร้อยกว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าซื้อในวสันต์นะคะ ซึ่งมันไม่แพงนะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาจะออกไม่ใช่อารมณ์แบบรองพื้นจ๋าไปเลยทีเดียว แต่ว่าจะออกเป็นอารมณ์แบบรองพื้น tint อะคือรองพื้น tint เนี่ยจะให้ความบางเบาแล้วก็สบายผิวมากกว่าแบบ full coverage หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ชอบมากๆเลยนะ เออ ลืมบอก Physician Formula นะคะ ราคา แอมคิดว่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท หรือว่า สี่ร้อย กว่าบาท แอมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้นานแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ เพื่อนๆลองไปเช็คนะคะ ใน Eve and Boy หรือว่าในร้านวสันต์นะคะ เขาจะมีเป็นบางเคาน์เตอร์นะตัวนี้นะอ่ะ มาที่ตัวต่อมานะคะตัวที่สี่นะ L'Oreal True Match นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้แอมทำรีวิวไปแล้วนะคะเป็นรีวิวแบบเดี่ยวๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นรองพื้นที่ก่อนหน้านี้ก่อนรุ่นนี้นะคะเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงหยิบให้ดูนะคะนี่เลยก่อนหน้ารุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นนี้นะซึ่งเป็น L'Oreal True Match นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Super Blendable นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น L'Oreal True Match เช่นกันนะแต่ว่าตัวนี้จะมีขายในอเมริกานะคะจะไม่มีขายในไทยนะตัวนี้ก่อนหน้านี้นะคะเคยทำรีวิวไปแล้วเช่นกันนะคะซึ่งเป็นรองพื้นที่แอมชอบมากๆนะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช้ตลอดเลยนะคะพอตัวใหม่ออกมานะคะก็เลยรู้สึกว่าเขาทำตัวใหม่ออกมาเนี่ยเขาพัฒนาสูตรได้ดีมากขึ้นนะคะรวมถึงเกลี่ยง่ายคุมมันได้แบบเฮ้ยโอเคเลยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแอบหนาแล้วก็แอบ cakey นิดนึงนะแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเลยนะคะอารมณ์เวลาใช้ตัวนี้จะได้อารมณ์แบบ high-end อะคือเป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบานะคะแล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวนั่นเองนะคะสีที่แอมใช้นะคะจะเป็นสี เอ็น สาม นะคะแล้วก็แอมใช้ทั้ง จี สาม เอ็น สาม นะซึ่งสองโทนนี้นะคะจะแบบเป็นโทนชมพูกับโทนเหลืองนะก็ต้องดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับสภาพผิวสีไหนนะก็ลองเลือกกันดูนะคะตัวนี้เนี่ยเขามีขายใน วสันต์หรือบูธอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตามเคาน์เตอร์ของ L'Oreal นะคะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะซึ่งถือว่าไม่แพงนะตัวนี้ทำรีวิวไปแล้วนะแบบเป็นตัวเต็มนะคะอ่ะเนื้อของเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเห็นหรือเปล่าเอ่ยเป็นลักษณะแบบนี้คือเกลี่ยง่ายนะแล้วก็ในตัวรองพื้นนะคะเขาจะมี shimmer เล็กๆละเอียดเลยถ้าเราแบบไม่สังเกตจริงๆเนี่ยก็คือจะไม่เห็นเลยนะคะว่าเขามี glitter อยู่นะคือเนี่ยเขาจะ smooth ไปกับผิวแล้วสีของเขานะคะคือแบบเขาทำสีมาค่อนข้างที่จะเหมาะกับสาวไทยนะเพราะเขามีสองแบบโทนสีให้เลือกเลยนะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะตัวนี้นะคะขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะเป็นได้ทั้ง medium นะคะแล้วก็ full coverage นะมันอารมณ์แบบคล้ายๆ Armani อ่ะเหมือนแบบเราใช้ high end แต่แบบราคา drugstore อะไรอย่างเงี้ยคือแอมชอบเนื้อเขามากๆเลยเนี่ยตัวนี้ถ้าคนที่เป็นแบบสาวก L'Oreal นะควรถ้าใช้ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ต้องรักต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ confirm แน่ๆเลยเพราะว่าแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่ามันได้อารมณ์แบบสวยจริงๆนะคะเป็นผิวจริงๆนะอ่ะมาถึงรองพื้นตัวสุดท้ายที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะซึ่งแอมคิดว่าเพื่อนๆทุกๆท่านนะต้องรู้กันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นรองพื้นในตำนานนะคะเป็นรองพื้นถูกและดีในตำนานนั่นเองนั่นก็คือนี่เลย Revlon Color Stay ฝาดำนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยแอมมีแบบหลายขวดมากๆเลยนะแล้วแอมก็ใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะคะมีหลายๆท่านถามแอมว่าพี่แอมพี่แอมใช้เบอร์อะไรนะแอมใช้เบอร์สามร้อยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางทีผิวแอมเนี่ยมันจะแบบขาวบ้างคล้ำบ้างนะคะแอมก็จะซื้อเบอร์สามสามศูนย์นะคะแล้วก็เบอร์สองสี่ศูนย์นะคะมาผสมเช่นกันนะแอมจะมีหลายเบอร์มากๆเลยเบอร์ที่แอมใช้จริงๆเนี่ยเป็นเบอร์สามร้อยนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะคุมมันดีเยี่ยมนะคะคืออะไรก็แบบรองพื้นตัวไหนที่ถูกและดีเนี่ยก็มาทดแทนตัวนี้ไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะคะเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะแอบหนาไปนิดนึงนะเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมจะชอบผสมกับตัวกันแดดนะคะซึ่งเป็นของ Biore นะเพราะว่า Biore เนี่ยเขาจะเป็นครีมกันแดดที่มีลักษณะแบบเหลวๆบางๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาผสมกับรองพื้นตัวนี้เนี่ยคือมันจะให้ เนื้อที่พอดีอะคือมันไม่ได้หนาเกินแล้วก็ไม่ได้ดูแบบหน้าแบบโบ๊ะเกินหรืออะไรนะคะแอมก็เลยชอบนะเนื้อของเขาไม่ได้ถึงขนาดแบบเกลี่ยยากนะคะนี่เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะจะปกปิดแบบสุดๆอะคนเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระอะไรก็แบบเอาอยู่แน่นอนนะขนาดของเขานะคะจะเป็นขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะซึ่งถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าคนที่ใช้แบบเป็นฟองน้ำนะคะฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็มา blend ที่หน้าเนี่ยผิวเป็นผิวแบบผิวโคตรดีแบบเนี่ยขนาดพี่ป้อมวินิตยังเอาตัวนี้ขึ้นมาพูดอะเธอคิดดูดิขนาดเขาเป็นแบบช่างแต่งหน้าดาราอะไรอย่างเงี้ยเขายังยกหยิบยกตัวนี้ขึ้นมาพูดคิดดูคือเป็นรองพื้นที่ทั้งปกปิดทั้งคุมมันนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทแอมซื้อในร้าน Eve and Boy เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะไม่ไม่เคยซื้อเกินห้าร้อยสักทีนะที่ Eve and Boy นะตัวนี้นะคะเขาจะมี เอส พี เอฟ นะคะสิบห้าคือกันแดดด้วยนะใช้กันแดดแยกออกมาก็ได้นะคะเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันไม่มันไม่เยิ้มอะไรนะถ้าคนที่ลงแบบหนาจัดๆนะคะแล้วก็ไปลงแป้งพับทับเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์แบบ crack หรือแบบ cakey ได้นะตัวนี้เขาบอกว่าติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยปล่อยให้อยู่บนหน้าถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคือแต่งตั้งแต่เช้านะคะไปถึงแบบกลางคืนนะแล้วก็มีซับหน้าบ้างอะไรบ้างไม่ลอกไม่อะไรนะคุณภาพเขาโอเคเลยนะตัวนี้แอมชอบนะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยใช้แล้วนะคะสำหรับ Revlon Color Stay นะคะสำหรับคนที่ผิวมันนะคะตัวนี้แอมแนะนำนะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะแอมแนะนำเป็นโบจัวนะแห้งมากๆค่ะโบจัวเอาอยู่สวยผิวแบบ อ่าเหมือนใช้ high-end นะคะแล้วก็ L'Oreal นะคะสำหรับคนผิวผสมนะตัวนี้มันสวยอะคือให้ผิวแบบ flawless อะไรประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคนที่เป็นแดนเซอร์เป็นนางรำที่แบบว่าไม่อยากเปลืองเงินเยอะแยะหรือว่าอยากได้ผิวที่แบบกันน้ำกันเหงื่อทนสุดๆนะคะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะเอ่อ Cover Mark นั่นเองนะตัวนี้ Cover Mark Waterproof Foundation นะคะเขาบอกอยู่แล้วนะว่าเป็น waterproof นะคือกันน้ำนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะหรือว่าเป็นสิวนะไม่อยากใช้อะไรที่มันรู้สึกว่าหนาหรือหนักหรืออะไรไม่อยากให้ผิวกระทบกระเทือนมากมายนะคะก็แนะนำเป็นนี่นะคะ Physician Formula นั่นเองค่ะก็พูดจบไปแล้วนะคะห้าตัวนะซึ่งเป็นรองพื้นที่แอมชอบจริงๆแล้วก็เป็นรองพื้นที่แบบอยากหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะเพราะว่ามีคนถามขึ้นมาเยอะจริงๆนะว่ารองพื้นตัวไหนมันดีตัวไหนเหมาะกับผิวอะไรยังไงนะคะก็เลยตัดให้ในคลิปนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะเราโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะคะต้องขออภัยจริงๆนะเวลาที่แบบเปิดคลิปแอมอาจจะต้องแบบหรี่เสียงนิดนึงก็ตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore Amy นะคะก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย